สาวน้อยนั่งอยู่ในรถยนต์สีดำสนิท เธอมองออกไปนอกรถ ผ่านกระจกรถที่เปียกน้ำฝน เธอรู้สึกถึงความเศร้าหมองในใจ ต้องการทำให้ทุกอย่างดูแย่ ทำให้การนัดบอดที่รอคอยมานานต้องพังลง เธอพยายามทำหน้าตาเหยียดหยาม หลับตาลงและยิ้มแยบยล คิดว่าเขาจะไม่เห็นสิ่งที่เธอซ่อนไว้ แต่ท่านประธานในรถกลับมองเห็นหมด ทุกอารมณ์ที่เธอพยายามปกปิด เขาสังเกตทุกท่าทาง ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เธอเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจับตามอง ท่านประธานไม่พูดอะไร แต่เขากลับยิ้มเล็กน้อย หัวใจของเธอกระตุกเล็กน้อย เธอรู้สึกท่วมท้น ความหวังเริ่มสั่นคลอน เขาหันมามองตาเธอ และเสียงของเขาเบาๆพูดว่า ทำไมถึงทำแบบนี้ เธอสะอื้นใจ รู้สึกเหมือนโดนจับได้ แต่ท่านประธานยังคงยิ้ม ไม่มีความโกรธในสายตาของเขา เพราะฉันไม่อยากให้ใครรักฉัน เธอตอบออกไปเสียงเบา เขานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า แต่คุณยังมีค่ามากมายในสายตาฉัน ความเงียบอยู่ในอากาศ เสียงฝนกระทบกระจกทำให้ทุกอย่างดูห่างไกล เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ใจของเธอสับสน การพยายามทำตัวให้ดูน่าเกลียด กลับกลายเป็นการเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ ท่านประธานยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วพูดเสียงเบา ไม่ว่าใครจะทำอะไร คุณก็ยังมีค่ามากมายสำหรับฉัน เธอเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ ทุกสิ่งเริ่มมืดไป แต่ท่านประธานยังคงมองเธอด้วยความห่วงใย เธอหันไปมองเขา รู้สึกว่าหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น เพราะทุกคำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความจริงใจที่ซ่อนอยู่ ท่านประธานยังคงจ้องมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน เขาดูเหมือนจะเข้าใจบางสิ่งที่เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย ความรู้สึกที่เคยปิดบังตัวเองทั้งหมด เริ่มหายไปอย่างช้าๆ คุณไม่ต้องทำตัวแปลกๆเพื่อให้ใครเกลียดคุณ เขาพูดอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาผ่อนคลายแต่เต็มไปด้วยความจริงจัง เธอหันมองเขาในความเงียบ ท่านประธานยิ้มอ่อนๆ แล้วถามด้วยความสนใจ คุณรู้ไหมว่าคุณมีอะไรที่พิเศษ เธอพยักหน้าช้าๆ แต่ในใจยังสงสัย ทำไมเขาถึงมองเธอแตกต่างจากคนอื่น ทุกคนมักจะมองหาความสมบูรณ์แบบ เขาพูดเบาๆ แต่คุณมีความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร ทุกคำพูดของเขาเหมือนจะขุดลึกลงไปในใจเธอ ทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความสับสนในตัวเอง ท่านประธานยิ้มอีกครั้ง แล้วเอื้อมมือไปจับที่มือของเธอ สัมผัสที่อบอุ่นและมั่นคงทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย คุณไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวเอง เขาพูดต่อไป ไม่ว่าใครจะมองคุณยังไง คุณก็ยังคงเป็นคนที่มีค่า เธอหันมองเขาอีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบ รู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นระหว่างกัน ท่านประธานค่อยๆยิ้มออกมา และเธอก็เริ่มยิ้มตอบกลับ ในขณะที่รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เสียงฝนที่ตกกระทบกระจกทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ค่อยๆกลับเข้ามาในใจเธอ เธอรู้สึกว่าตัวเองอาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด และใจของเธอเริ่มสงบลง ท่านประธานมองเธอด้วยความสนใจ เขาไม่พูดอะไรอีก เพียงแต่ยิ้มอย่างอบอุ่น เธอเริ่มรู้สึกถึงความสบายใจที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความคิดทุกอย่างในหัวเธอล้วนหายไป เหลือเพียงแค่การสัมผัสจากมือของเขา ที่ค่อยๆคคลายความกังวลในใจเธอ ท่านประธานขยับตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วพูดเสียงเบา ฉันไม่อยากให้คุณเสียใจ เพราะบางครั้งการทำตัวแปลกๆ อาจจะเป็นการป้องกันตัวเอง จากการเจ็บปวดที่อาจเกิดขึ้น เธอนิ่งไปสักครู่ คิดตามคำพูดของเขา และเริ่มเข้าใจความหมาย ท่านประธานไม่ได้พูดถึงแค่การนัดบอด แต่พูดถึงความเจ็บปวดที่เธอเคยผ่านมา มันทำให้เธอรู้สึกอ่อนไหว เพราะเธอเองก็เคยพยายามหลีกเลี่ยงการถูกทำร้าย และไม่ให้ใครเห็นด้านอ่อนแอของตัวเอง แต่ตอนนี้เธอกลับพบว่า ท่านประธานมองเห็นเธอในแง่ดี โดยไม่ตัดสิน คุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมาก เขาพูดเบาๆ แค่คุณไม่รู้จักมันเอง เธอสูดหายใจลึก ความเย็นจากฝนและความอบอุ่นจากมือของเขา ทำให้เธอรู้สึกถึงการผ่อนคลาย รู้สึกเหมือนเธอไม่จำเป็นต้องแกล้งทำตัวแปลกๆอีกต่อไป ท่านประธานยังคงมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน เธอเริ่มคิดว่าอาจจะถึงเวลาที่เธอต้องเปิดใจ และปล่อยให้ใครสักคนเห็นเธอในแบบที่เธอเป็น ขอบคุณ เธอพูดออกมาเบาๆ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ท่านประธานยิ้มตอบ และทั้งสองก็ใช้เวลาที่เหลือในรถ เงียบสงบและเต็มไปด้วยความเข้าใจ ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังคงตกอยู่ แต่ในความเงียบสงบนี้ กลับเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่ต้องออกเสียง ที่ทั้งสองคนได้แบ่งปันกัน ท่านประธานยังคงยิ้มอยู่เบาๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาไม่เร่งร้อน ไม่ถามอะไรเพิ่มเติม แค่ปล่อยให้ความเงียบค่อยๆกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง เสียงฝนที่กระทบกระจกทำให้ทุกอย่างรอบตัวเธอดูเบาบาง เหมือนว่าโลกทั้งใบอยู่ในรถคันนี้ มีเพียงท่านประธานและเธอ ความรู้สึกที่ไม่เคยคาดคิดเริ่มผุดขึ้นในใจ เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มเปิดออก ครั้งแรกในชีวิตที่ไม่ต้องปิดบังความจริง คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ผมมองโลกต่างไป ท่านประธานพูดขึ้น เสียงของเขาแน่วแน่แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง รู้สึกเหมือนทุกคำพูดของเขาเข้ามาลึกในใจ ผมไม่เคยคิดว่าใครจะทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ เขาพูดต่อ แต่คุณทำให้ผมเห็นว่า ความเป็นตัวเองที่แท้จริง คือสิ่งที่สวยงามที่สุด คำพูดของเขาทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้าน มันเหมือนกับว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ เธอไม่ต้องซ่อนความรู้สึก ไม่ต้องกลัวที่จะเปิดเผยตัวเอง ท่านประธานไม่พี เพียงแค่เห็นเธอ แต่เขายอมรับเธอในทุกด้านที่เธอเป็น ฉันรู้สึกขอบคุณที่คุณเข้าใจ เธอพูดออกไป น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ท่านประธานหันมองเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น คุณไม่ต้องขอบคุณ เพราะนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆ คำพูดนั้นเหมือนกับการคลายความเครียดในใจ ทำให้เธอรู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง ในที่สุดทั้งสองก็ไม่พูดอะไรอีก แต่ความเงียบที่เกิดขึ้นระหว่างกัน กลับกลายเป็นความเข้าใจที่มากกว่าคำพูด เสียงฝนยังคงตกกระทบกระจก และทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะนิ่งเงียบ ทว่าภายในรถคันนี้ กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ทั้งสองคนเพิ่งค้นพบ รถเคลื่อนที่ไปช้าๆ เสียงฝนยังคงกระทบกระจกอย่างต่อเนื่อง ท่านประธานไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม แต่ท่าทางของเขายังคงเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เธอหันมองไปข้างนอก เห็นภาพเมืองที่เริ่มจางหายไป ทุกอย่างดูเหมือนจะช้าลง เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งในขณะนั้น ไม่มีคำพูดใดที่สามารถแทนที่ความรู้สึกในใจ และยังคงมีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองคน ท่านประธานขยับตัวเล็กน้อย แล้วพูดเสียงเบา บางทีเราอาจจะต้องให้เวลากับตัวเองบ้าง เธอพยักหน้าช้าๆ รู้สึกว่าคำพูดนี้มีความหมายลึกซึ้ง เหมือนการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง บางครั้งคนเราก็หลงทาง พยายามทำตัวให้เหมือนใครๆ แต่ไม่เคยรู้ว่าความสุขมาจากไหน เขาพูดต่อ วันนี้คุณให้โอกาสตัวเอง และคุณก็ทำให้ผมเห็นสิ่งที่สวยงามในตัวคุณ เธอเริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อย ความรู้สึกที่เคยถูกซ่อนเร้นในใจ ตอนนี้เริ่มถูกเปิดเผยออกมา เธอไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร แค่รู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มหลอมรวมกับคำพูดของเขา คุณไม่ต้องเกรงกลัว ท่านประธานพูดอีกครั้ง ไม่มีอะไรที่ต้องซ่อน ไม่มีอะไรที่ต้องหลีกเลี่ยง คุณเป็นคนที่ดีพออยู่แล้ว คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความจริงใจที่ยากจะหามา มันไม่ใช่แค่การพูดเพื่อให้เธอรู้สึกดี แต่มันคือการยอมรับในตัวเธอที่แท้จริง เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง และรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความกลัว มันเป็นความสงบที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ท่านประธานยิ้มอีกครั้ง แล้วเธอก็ยิ้มตอบกลับไป ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรอีก เพราะบางครั้งความเงียบก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด รถยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ตอนนี้ทุกการเคลื่อนไหวในโลกภายนอก กลับกลายเป็นสิ่งที่ดูไกลออกไป เหมือนการเดินทางในช่วงเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่านประธานยังคงนั่งเงียบๆข้างๆ เธอ เหมือนเขาก็ไม่รีบร้อน ไม่เร่งรัดเวลา แต่กลับรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งสองอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเงียบ เสียงฝนยังคงตกลงมา แต่มันกลับทำให้บรรยากาศในรถคันนี้ ดูอบอุ่นและมีความหมายขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องซ่อนอะไรอีกแล้ว ทุกสิ่งที่เธอเป็น เป็นสิ่งที่ท่านประธานยอมรับและเข้าใจ คุณเป็นคนที่มีความพิเศษ ท่านประธานพูดเบาๆ น้ำเสียงของเขาดูจริงจัง แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ คุณไม่ต้องทำอะไรให้ตัวเองดูต่างจากคนอื่น เพราะคุณมีความสวยงามที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เธอนิ่งไป คำพูดเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดออกจากกรอบที่เคยสร้างขึ้น เธอเริ่มเข้าใจว่าความจริงไม่ได้อยู่ที่การแกล้งทำเป็นใคร หรือทำตัวให้ดูต่างจากที่เป็น แต่ความจริงอยู่ที่การยอมรับในตัวเอง และไม่ต้องกลัวที่จะเปิดเผยมัน ท่านประธานหันมองเธอ แล้วยิ้มบางๆ อย่าลืมว่าคุณมีสิ่งที่สำคัญมาก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครอื่น คุณเพียงแค่ต้องเป็นตัวคุณเอง คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกสงบลง และเริ่มรู้สึกถึงพลังในตัวเองที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน เธอไม่ต้องต่อสู้กับความกลัวหรือความไม่มั่นใจอีกแล้ว เพราะตอนนี้เธอรู้ว่าเธอสามารถเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองหรือคิดอย่างไร ท่านประธานยิ้มให้เธออีกครั้ง แล้วเธอก็ยิ้มตอบกลับ และในขณะนั้นเอง เธอก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์กับท่านประธาน แต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ของการยอมรับและรักในตัวเอง เธอมองไปข้างนอกอีกครั้ง เห็นแสงไฟจากถนนที่สะท้อนผ่านฝน ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนภาพที่ถูกวาดขึ้นในความฝัน ท่านประธานเงียบไป แต่ความอบอุ่นในสายตาของเขายังคงอยู่ เธอรู้สึกถึงความมั่นคงในตัวเอง เหมือนบางสิ่งในชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นจากเมื่อไหร่ แต่ในขณะนี้ เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องกลัวการเปิดเผยตัวเองอีกต่อไป ท่านประธานยิ้มให้เธออีกครั้ง แล้วเบาๆเขาพูดว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่เคยสาย เราอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากกันและกัน แต่ที่สำคัญคือการให้ความสำคัญกับตัวเอง และไม่ต้องกลัวที่จะเป็นคนที่เราคิดว่าเราเป็น คำพูดของเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดประตูใหม่ ที่ทำให้เธอกล้าที่จะเผชิญกับอนาคต เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ท่านประธานเป็นเหมือนเส้นทางที่นำทางให้เธอเห็นความเป็นไปได้ และเธอเริ่มเห็นอนาคตที่มีความหวัง คุณทำให้ผมเห็นโลกในมุมที่แตกต่าง ท่านประธานพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง และมันทำให้ผมเชื่อว่าทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง แค่เราต้องการคนที่เข้าใจเรา เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง รอยยิ้มของท่านประธานทำให้เธอรู้สึกถึงความสบายใจ มันไม่ใช่แค่ความเข้าใจ แต่มันคือการยอมรับในตัวตนของเธอที่แท้จริง ขอบคุณ เธอพูดเบาๆ คำพูดที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ท่านประธานพยักหน้า ไม่ต้องขอบคุณ เราแค่ต้องเปิดใจให้กันและกัน ตอนนี้ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มชัดเจนขึ้น เธอไม่ต้องหลอกตัวเอง ไม่ต้องแกล้งทำตัวให้เป็นอะไรที่ไม่ใช่ เพราะตอนนี้ เธอสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ รถค่อยๆเคลื่อนที่ไปในท่ามกลางความมืด เสียงฝนยังคงโปรยปรายลงมาไม่หยุด แต่ภายในรถกลับเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ทุกๆการหายใจของทั้งสองคนดูเหมือนจะเป็นสัญญาณของการเข้าใจกัน ท่านประธานหันมองเธออีกครั้ง เหมือนกำลังอ่านสิ่งที่เธอซ่อนอยู่ในใจ คุณรู้ไหม เสียงของท่านประธานแผ่วเบา บางครั้งชีวิตก็ไม่ต้องมีแผนที่ แค่เชื่อใจในความรู้สึกของตัวเอง แล้วมันจะพาเราไปในที่ที่ดีที่สุด เธอมองเข้าไปในตาของท่านประธาน และรู้สึกถึงความมั่นคงที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ ท่านประธานไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม แค่ปล่อยให้ทุกสิ่งค่อยๆซึมเข้าไปในใจเธอ เธอรู้สึกถึงความสบายใจที่ไม่เคยมีมาก่อน ความคิดที่เคยวะ วะกวนในใจตอนนี้เริ่มเบาบางลง เธอไม่ต้องพยายามให้ตัวเองดูดี ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร แค่เธอเป็นตัวเองก็พอ คุณคงไม่คิดหรอกว่า ท่านประธานพูดอีกครั้ง สิ่งที่คุณทำให้ผมเห็นวันนี้ มันคือการยอมรับตัวเองที่ดีที่สุด คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอเบา ทุกคำพูดของเขาราวกับการยอมรับในความเป็นเธอ เธอไม่ต้องพยายามทำตัวให้แตกต่างจากที่เป็น และมันทำให้เธอเริ่มมีความสุขกับการเป็นตัวเอง ในที่สุดรถก็หยุดที่ปลายทาง ทั้งสองออกจากรถพร้อมกัน เธอรู้สึกเหมือนการเดินทางนี้ไม่ได้จบลงแค่ที่นี่ แต่มันเพิ่งเริ่มต้น ท่านประธานมองเธอด้วยรอยยิ้ม นี่ไม่ใช่จุดจบ มันแค่เริ่มต้นของบางสิ่งที่ดีขึ้น เธอพยักหน้า รู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้อยู่แค่ในสถานที่ แต่มันคือการเริ่มต้นจากใจที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ท่านประธานยิ้มให้เธอ และเธอก็ยิ้มตอบกลับ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้ว ว่าเธอไม่จำเป็นต้องกลัวการเป็นตัวเองอีกต่อไป ทั้งสองเดินไปยังทางเข้าอาคาร เสียงฝนยังคงตกหนักลงมา แต่ความรู้สึกในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความสงบ ท่านประธานเดินข้างๆ เธอ ไม่เร่งรีบ ไม่พูดอะไร แค่ก้าวไปข้างหน้า ราวกับการเดินในช่วงเวลาที่ไม่จำเป็นต้องเร่งร้อน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองได้พบทางที่แท้จริง ทางที่ไม่ต้องซ่อนความรู้สึก ไม่ต้องพยายามให้ใครยอมรับ แต่แค่เป็นตัวเองในทุกๆวัน ท่านประธานหันมามองเธออีกครั้ง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง เขาพูดเบาๆ บางคนอาจจะหามันได้เร็วกว่าคนอื่น แต่เมื่อคุณรู้แล้วว่าเส้นทางไหนคือของคุณ มันจะทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ เธอยิ้มเล็กน้อย คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงการยอมรับในตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น เพราะทุกสิ่งที่เธอเป็น มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเดินเคียงข้างท่านประธานในตอนนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตกำลังพาเธอไปในทิศทางที่ถูกต้อง ทุกก้าวที่เธอเดินมันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น แค่เชื่อในตัวเอง และรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตมันมีเหตุผล เมื่อพวกเขามาถึงประตูทางเข้า ท่านประธานหันมามองเธอ บางครั้งชีวิตก็ไม่ต้องมีคำตอบชัดเจน แค่ไปตามทางของเรา เธอมองไปที่ท่านประธาน แล้วก็รู้ว่าคำพูดของเขามีความหมายที่ลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่เป็นการเปิดใจรับความจริงของชีวิต เธอพยักหน้า รู้สึกพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เธอแค่ต้องเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง ในขณะที่ทั้งสองยืนอยู่ที่ประตูทางเข้า เสียงฝนเริ่มซาลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดให้เห็นแสงดาวที่ค่อยๆปรากฏขึ้น เหมือนธรรมชาติเองก็รู้ว่าถึงเวลาแล้ว ท่านประธานหันมายิ้มให้เธอ เราได้เรียนรู้หลายอย่างจากกันและกัน เขาพูดเบาๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับตัวเอง เธอยิ้มตอบกลับ รู้สึกถึงความสบายใจที่ไม่เคยมีมาก่อน และในขณะนั้น เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ ไม่ได้จบแค่ที่นี่ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การที่เธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และยอมรับทุกสิ่งที่เธอเป็น ท่านประธานยื่นมือไปข้างหน้า พร้อมหรือยัง เธอพยักหน้า แล้วจับมือเขาอย่างมั่นคง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ แม้ว่าอนาคตจะไม่สามารถคาดเดาได้ แต่เธอก็รู้ว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ทุกๆเส้นทางที่เธอเดินไป มันเริ่มต้นจากการยอมรับในตัวเอง และมันก็จะนำเธอไปยังที่ที่ดีที่สุด ท่านประธานยิ้มให้เธอ แล้วทั้งสองก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยความสงบในใจ และความมั่นใจในตัวเอง เพราะพวกเขารู้ดีว่า การเดินทางของชีวิต ไม่ได้เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงความกลัว แต่มันคือการก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า